นะครับวันนี้มาแนะนำนะครับตัว Full Option นะครับ ดี เจ ไอ สี่ห้าศูนย์ วิทยุเป็น Futaba นะครับ สิบสี่ เอช จี จอมอนิเตอร์ เจ็ด นิ้วนะครับ เครื่องรับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับอยู่หลังจอ เครื่องรับอยู่ในจอนะครับอยู่ด้านหลังของจอ นี่นะฮะ ตัวลำ นะครับ Full Option มีอะไรบ้างนะครับ ก็ ครบเซตนะครับครบทุกอย่าง อยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ กล้อง GoPro นะครับ สิบสอง ล้านพิกเซล Hero สามบวกนะครับ ที่เด่นสุด สอง จุดนะครับที่จะมานำเสนอก็คือ ตัว มอเตอร์ซึ่ง คล้ายๆ Phantom นะครับ ง่ายต่อการประกอบเคลื่อนย้ายนะครับไม่ต้องกลัวผิดใบนะฮะ ใส่ประกอบได้ง่ายยิ่งบินยิ่งแน่นนะครับอันนี้คือข้อดีที่หนึ่ง ข้อดีที่สองคือ พิเศษก็คือลำตัวเขาค่อนข้างเล็กนะครับไม่ใหญ่จนเกินไปไม่เล็กจนเกินไปบินก็ทรงตัวได้ดีนะครับรุ่นนี้ ครับส่วนพิเศษที่สามเนี่ยพิเศษที่อาจจะมีอาจจะมีเฉพาะที่นี่ เท่านั้นก็ได้นะครับตัวนี้ครับเปิดให้ดูนะครับ ครับอันนี้ เปิดเครื่องแล้วนะครับจะสังเกตเห็นไฟสถานะนะครับไฟสถานะ ติดตั้งให้นะครับทุกลำจะมีให้ถ้าสั่งทำจากที่นี่นะครับ ไฟ แอล อี ดี ค่อนข้างสว่างเห็นได้ชัดเจน นะครับหนึ่ง สองก็คือ ตัว สวิตช์ควบคุมต่างๆแยกอิสระนะครับตัวนี้ใช้เปิดเครื่องรับส่งวิดีโอ นะครับเรา ไม่ต้องการเห็นภาพหรือบินเฉพาะเครื่องเปล่าก็ได้นะครับปิดสวิตช์มัน ส่วนถ้าเราเปิดนะครับก็เปิดจอ นะฮะ แล้วก็เปิดตัวนี้ครับตัวส่งภาพ นะครับจอจะติดนะครับภาพก็จะ พร้อมส่งออกมานะครับ แล้วก็พิเศษตัวนี้ก็คือ ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือตัวนี้ นี่นะฮะ ตัวนี้ครับขออภัยปิดสวิตช์สวิตช์เยอะหน่อยตัวนี้ครับ นี่นะไฟหน้า นะครับ ซึ่งลูกค้าสั่งทำพิเศษตัวนี้เป็นไฟหน้า นะครับเครื่องบินมีไฟหน้าแล้วก็ปรับโหมดได้ด้วยนะครับกระพริบได้นะครับ ทำให้ก็ติดค้างแบบสว่างสว่างนะ ไฟค่อนข้างสว่างนะครับ จะสังเกตได้ว่ากล้องจะชัดขึ้นนะครับเพราะว่า ได้ไฟหน้าช่วยนะครับ ไฟหน้าที่กลมๆแล้วก็ไฟสามารถเลือกโหมดได้นะครับปรับโหมดได้ โดยกดที่สวิตช์เลือกก่อนนะครับเลือกโลต่ำสุดนะครับแสงยาวบางๆเลือกเป็นกระพริบ นะครับก็คือ มันจะกระพริบ ไฟก็จะกระพริบ หรือเลือกเป็นแรงสุดนะครับก็ได้ อันนี้พิเศษคือแบบนี้นะฮะที่พิเศษที่นี่ ครับเบื้องต้นนะ ก็ฟูลเซ็ทที่แนะนำก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผม